สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกับแม่เบนอีกแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้ แม่เบนจะใช้สูตรเดิมนะคะคุณผู้ชม สำหรับหลักร้อยกับหลักสิบบนนะคะแต่ว่า หลักหน่วยบนจะใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรเก่าที่ ลงไปเมื่องวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ สิบหก สิบหกมิถุนายนเนาะ แม่เบนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยเรา เราหยิบมาไม่ถูกนะคะหยิบมาไม่ไม่ถูกเนาะคุณผู้ชมก็เข้าตัวกลับนะแปดห้านะคะก็ บางคนก็ซื้อกลับก็ถูกนะคะก็ แม่เบนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะสำหรับ คลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้หลักร้อยสูตรเดิมนะหลักร้อยสูตรเดิมแล้วก็หลัก สิบบนก็สูตรเดิมนะแต่ว่า ขออนุญาตเปลี่ยนหลักหน่วยนะคุณผู้ชมหลักหน่วยที่เข้าสูตรที่แล้วเพราะว่าแม่เบนไม่ได้เอาลงคลิปนะคะสำหรับหลักหน่วยเนาะ อ่าก่อนจะไปชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้เป็นหลักการคิดหาค่าความน่าจะเป็นสำหรับใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะคะก็ มาเจอกันกับ เอ่อเดี๋ยวแม่เบนจะ อันนี้มันเป็น หลักหน่วยตั้งแต่สิบหกมิถุนายนนะคุณผู้ชม สิบหกมิถุนายนเนาะบางสูตรแม่เบนก็เอาลงนะบางสูตรแม่เบนก็ไม่เอาลงนะคะ อย่างสูตรนี้ก็เข้านะคุณผู้ชม แต่ว่า สูตรนี้ไม่เข้านะ อ่าสูตรนี้ก็ไม่เข้ามันมาเข้าสูตรนี้คุณผู้ชม นี่มันมาเข้าสูตรนี้นะแม่เบนไม่ได้เอาลงให้นะคะ คำนวณไว้แล้วนะคำนวณไว้แล้วเนี่ยคำนวณไว้แล้วแต่ไม่ได้เอาลงคลิป ไปเอาอีกสูตรหนึ่งนะคุณผู้ชม อ่า หลักหน่วยบนนะคะอันนี้ตั้งแต่แม่เบนลงตั้งแต่วันที่เอ่อสิบหกมิถุนาเนาะแม่เบนไม่ได้เอาลงงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา นี่นะคะแต่ว่าได้คำนวณไว้นะคะก็ เห็นว่ามันผิดงวดที่แล้วนะแม่เบนก็เลย ไม่เอาลงนะคุณผู้ชมแต่ว่าพอเราจับ เพราะว่ามันได้เก้าสามสี่นะงวดที่แล้วมันออกเก้าหกเจ็ดนะคะมันผิดนะแม่เบนก็เลยไม่เอาเนาะแต่ว่าได้คำนวณไว้แล้วแต่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ คำนวณไว้แล้วมันได้สามเจ็ดแปดมันออกมันเข้าที่แปดนะหลักหน่วยนะคุณผู้ชม ขอโทษขออภัยเนาะเราหยิบสูตรไปไม่ถูกนะคะ นี่นะคะ ถูกนะแม่เบนจะใช้สูตรนี้นะสำหรับหลักหน่วยบนนะคะ ก็ เอ่อสำหรับ สำหรับหลัก เอ่อเดี๋ยวนะขอไม่เป็นขออภัยด้วยเนาะ หลักสิบนะคะหลักสิบ หลักสิบเราก็ใช้สูตรเดิมนะคุณผู้ชม สูตรเดิมอันนี้อันนี้ที่ผ่านมาเนาะมันเข้าตัวกลับนะคะมันออกห้าแปดเนาะสองห้าแปดนะแต่ว่าหลักร้อยนะหลักร้อย หลักร้อยมันเข้าตัวนี้คุณผู้ชม เข้าสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ไม่เข้านะคะสูตรนี้ไม่เข้า เข้าสูตรที่หนึ่งนะเข้าสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งได้สองกับสี่นะมันไม่มาเลขสี่เนาะมันมาเลขสองนะคุณผู้ชม นะคะ แล้วก็ หลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนเข้าสูตรนี้นะคุณผู้ชมเข้าเลขห้า นะได้เก้าสองห้าแปด เข้าที่เลขห้านะออกห้าแปดนะไม่เป็นก็จะใช้หลักสิบบนสูตรนี้นะคุณผู้ชมสูตรที่แล้วนะแต่จะจะไม่คำนวณย้อนหลังไปหลาย ไปหลายๆงวดนะก็จะจะให้ดูงวดนี้แล้วก็งวดงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ อ่า ทีนี้ ก็มาดูเลยนะคุณผู้ชมมาดูเลยเนาะ มาดูเลยนะคะ หลักร้อยนะหลักร้อย เดี๋ยวแม่เบญจะให้ดูหลักร้อยก่อนนะคะหลักร้อย สำหรับหลักร้อย งวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว ก็สูตรก็ใช้นะคุณผู้ชมใช้ หลักหน่วย สามตัวสามตัวครั้งที่สามนะคะครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามบวกด้วยเจ็ดคงที่นะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาได้ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองเนาะสิบสองใช้สองตัวเดียวนะสองบวกสองคงที่ได้เท่ากับสี่ได้สองกับสี่นะคะได้สองกับสี่นะแม่เบญจะใช้สูตรนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าที่แม่เบญลงมาหลายคลิปแล้วนะคะและหลายงวดแล้วนะก็ งวดที่ผ่านมาแม่เบญก็ใช้แบบนี้นะใช้แบบว่าเอ่อให้เอาให้ดูย้อนหลังแล้วก็มาคำนวณนะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือ ไม่ได้มาโมเมตัวเลขนะนี่คือหลักฐานนะคะไปดูย้อนหลังได้เนาะ เพราะว่าสูตรที่สองมันไม่เข้าสูตรนี้มันเข้าที่เลขสองนะไม่เป็นไปไปเก็งเป็นเลขสี่นะ นี่สำหรับสูตรนี้นะก็ใช้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะคะ ที่ผ่านมาเนาะเราใช้หลัก หลักหน่วยครั้งที่สามนะคะนี้หลักหน่วยครั้งที่สามมันก็ได้เลขเจ็ดนะออกสามศูนย์เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่นะคะคุณผู้ชมเจ็ดบวกเจ็ดคงที่ได้เท่ากับสิบสี่นะคะ สิบสี่เราใช้สี่ตัวเดียวนะสี่บวกสองคงที่ได้ ได้หกนะได้สี่กับหกนะสำหรับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะผ่านไปแล้วเนาะต่อมานะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบ หลักสิบแม่เบนก็จะใช้ เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ใช้เหมือนเดิมนะคะใช้เหมือนเดิม นี่นะคะ ที่ผ่านมาเนาะ นี่มันงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะเมื่อวานนะคุณผู้ชมก็ใช้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งหลักสิบครั้งที่สามสองครั้งบวกด้วยสามคงที่นะคะงวดที่ผ่านมานะคะผลบวกได้สามสิบเก้านะคุณผู้ชมเก้านะได้ใช้เก้าตัวเดียวเนาะเก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสองใช้สองตัวเดียวนี่เลขสองนะคะ สองบวกสามได้ห้านะคะเลขห้านะคะห้าบวกสามได้แปดเนาะเก้าสองห้าแปดเก้าสองห้าแปดนะสำหรับหลักสิบนะคะเนี่ย อันนี้แม่เบนก็จะไม่ไม่คำนวณไป ย้อนหลายๆคลิปนะคุณผู้ชมเอ่อย้อนหลายๆงวดนะก็จะคลิปมันจะยาวนะก็ มาคำนวณงวดนี้เลยนะก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ ใช้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะใช้เหมือนเดิมนะ เนี่ยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองหลักสิบครั้งที่สามบวกด้วยสามคงที่นะคะ ใช้เหมือนเดิมนะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งหลักสิบครั้งที่สามสองครั้งบวกด้วยสามคงที่นะคะก็ได้เท่ากับสามบวกสามบวกศูนย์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 บวกสามคงที่นะคะ ก็บวกกันแล้วนะสามบวกสามนะบวกสามได้เท่ากับเก้านะคะ เก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสองใช้สองตัวเดียวนะสองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด ได้ตัวเดิมเลยนะคุณผู้ชมนะคะ นี่นะคะนี่คือหนึ่งกรกฎานะได้เก้าสองห้าแปด งวดนี้ก็ได้เก้าสองห้าแปดนะสำหรับหลักสิบนะก็ผ่านไปแล้วนะ ต่อมานะคะหลักหน่วยนะ หลักหน่วยนะคุณผู้ชมไม่เป็นก็จะใช้ สูตรที่มันเข้า งวดที่แล้วไม่เป็นไม่ได้เอาลงคลิปให้นะงวดงวดเมื่อวานนะวันที่หนึ่งนะ ใช้สูตรนี้นะคุณผู้ชม ใช้สูตรนี้นะคะเพราะว่า สูตรก็ไม่ยากนะคะก็ สถิตินะคุณผู้ชมมันหลายงวดนะแต่ว่ามันมาผิดงวดที่มันออก อ่าออกเก้าหกเจ็ดเนาะมันมันผิดนะไม่เป็นมันเพิ่งมาผิดงวดเดียวนะคุณผู้ชมทีนี้มันก็จะไหลนะเพราะว่าไม่เป็นขอโทษขออภัยด้วยไม่เป็นไม่ได้เอาลงคลิปให้นะคะมันมาตรงๆเลยเลขแปดนะคุณผู้ชมไม่เป็นก็จะขออนุญาตใช้สูตรนี้นะคะ ก็จะไม่เอาลงคลิป อ่า หลายๆสูตรนะเดี๋ยวจะสับสนนะเรา ไปชนแล้วมันไม่มาก็มีนะคุณผู้ชมก็จะไม่ใช้จะใช้สูตรนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเลขเอ่อ เลขวิ่งตัวเดียวเลขวิ่งสองตัวสามตัวมาตัดนะคุณผู้ชมก็ขออนุญาตใช้สูตรนี้ไปก่อนนะเพราะว่าสูตรนี้นะงวดที่ผ่านมาก็ใช้หลัก หน่วยล่างนะบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะบวกด้วยหนึ่งคงที่นะอันนี้คือหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะก็สี่บวกแปดบวกหนึ่งนะสี่บวกแปดบวกหนึ่งนะคะคุณผู้ชมได้เท่ากับสิบสามนะคะสี่บวกแปดได้เท่ากับสิบสองบวกด้วยหนึ่งเท่ากับสิบสาม สิบสามใช้สามตัวเดียวนะสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดได้สามเจ็ดแปดนะผลรางวัลงวด เมื่ <coughs> อวานนะคุณผู้ชมก็ได้สามเจ็ดแปดนะ ออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะ แปดนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะก็ถูกนะคุณผู้ชมต่อมานะเราก็จะใช้สูตรเดิมนะใช้สูตรเดิมนะนะคะ ใช้สูตรเดิมเลยนะคุณผู้ชมใช้สูตรเดิมเลยนะใช้ หลักหน่วยนะหลักหน่วยนะหลักหน่วยล่างเนาะ หน่วยล่างนะคะหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะนี่ก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะบวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะก็ได้เท่ากับ สามบวกสามนะสามบวกสามบวกหนึ่งนะสามบวกสามได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดใช้เสร็จใช้หนึ่งตัวเดียวนะคะได้หนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองได้ เจ็ดหนึ่งสองนะคะสำหรับ หลักหน่วยบนนะคะหน่วยบนประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะคุณผู้ชมได้เจ็ดหนึ่งสองนะทีนี้ เเรามาดูว่า สำหรับหลักร้อยนะคุณผู้ชมหลักร้อย หลักร้อยนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่เบนไว้ตรงไหน นี่นะคะ หลักร้อยไม่เบนได้สี่กับหกนะ สี่กับหกนะคุณผู้ชม หลักร้อยนะหลักร้อย สี่กับหกหลักสิบ หลักสิบนะคะ สามตัวบนไม่เป็นอยู่ไหนอะคุณผู้ชมอ๋ออยู่นี่ หลักสิบได้เก้าสองห้าแปดนะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองนะคะแล้วก็ จะขออนุญาตหยิบมานะคุณผู้ชมนะ ขออนุญาตหยิบมาเลยนะไม่เป็นขออภัยด้วยเพราะว่าไม่เป็นใช้มือถือเอานะคะ ใช้มือถือเอาเนาะ อ่าหลัก เช็คก่อนเนาะ เช็คก่อนนะคะ หลักหน่วยบนประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเจ็ดหนึ่งสองนะคะ นี่นะก็หยิบมาเจ็ดหนึ่งสองนะคุณผู้ชม เจ็ดหนึ่งสองนะคะได้เจ็ดหนึ่งสองเนาะหยิบมาเลย หลักหน่วยบนเจ็ดหนึ่งสองนะคะก็ผ่านไปนะวางไว้ก่อนต่อมาหลักสิบบนนะคะหลักสิบบนเก้าสองห้าแปดนะคะหลักสิบบนสิบหกกรกฎาคมนะคะเก้าสองห้าแปดนะคะ เก้าสองห้าแปดนะคะหลักร้อยนะไม่เป็นจะใช้แค่ สูตรนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าสูตรที่สองคำนวณมาแล้วได้หก เก้าหนึ่งสองนะก็ชนกันที่เลขหกนะคะคุณผู้ชม ไอตัวชนไม่รู้มันจะมาหรือไม่แต่ว่าเรา เรายืนตัวนี้นะยืนสูตรหนึ่งนะคุณผู้ชมสูตรที่สองเพราะว่า สูตรที่สอง งวดที่ผ่านมามันไม่เข้านะคะคุณผู้ชม อ่านี่นะคะนะคะหนึ่งกรกฎาคมมันเข้าสูตรนี้นะคะ ก็ เราใช้สูตรนี้ยืนยืนนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นลองคำนวณสูตรที่สองดูแล้วนะมันมีหก เก้าหนึ่งสองนะมันก็ชนกันที่เลขหกนะชนกันที่เลขหกนะคุณผู้ชมนี่นะคะแต่ก็นะคะก็เราก็อย่าทิ้งเลขสี่เนาะเพราะว่ามันไม่แน่นะตัวเลขนะคะทีนี้ หลักร้อยสี่กับหกนะคุณผู้ชม สี่หกนะแม่เบนก็ขออนุญาตจับเลยนะคะขออนุญาตจับสองตัวเลยนะคุณผู้ชมนะคะก็ เก้าเจ็ดนะคะเก้าเจ็ด เก้าหนึ่งนะเก้าหนึ่งนะเก้าสองนะเก้าสองนะคะ สองเจ็ด สองเจ็ดนะคะสองเจ็ด สองหนึ่งนะคะสองหนึ่ง สองสองนะสองสองนะ ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะคะห้าหนึ่ง ห้าสองนะห้าสองนะคะ แปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ด แปดหนึ่งนะแปดหนึ่ง แปดสองนะคะแปดสองก็ได้เท่านี้นะคุณผู้ชม สองตัวบนนะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสามนะคะ เลขที่ได้นะคะมีสิบสองชุดนะคุณผู้ชมเก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง สองเจ็ด สองหนึ่ง สองสอง ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสองนะคะ แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสองนะคะแล้วก็ แม่เบนก็ จับสามตัวให้แม่เบนจับให้แค่นี้นะคุณผู้ชมสี่เก้าเจ็ด สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสอง หกเก้าเจ็ด หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสองทีนี้ แม่เบนได้คำนวณ เลขวิ่งตัวเดียวนะคุณผู้ชมเลขวิ่งตัวเดียวที่มันเข้างวดที่แล้วนะคะ นี่นะคะ สูตร C นะคุณผู้ชมเลขวิ่งตัวเดียวงวดที่ผ่านมาเข้าที่เลขแปดแม่เบนคำนวณแล้วมันได้เลขหนึ่งนะคุณผู้ชม สูตรนี้นะสูตรนี้นะได้เลขหนึ่งทีนี้อีกสูตรหนึ่ง คนละสูตรนะคุณผู้ชม งวดที่แล้วก็ได้เลขแปด ได้สี่สิบแปดเนาะผลลัพธ์ได้สี่สิบแปดตัวนี้ได้ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดได้แปดตัวเดียวเนาะวิ่งบนตัวเดียวนะคนละสูตรนะคุณผู้ชม งวดนี้ได้ยี่สิบเอ็ดก็ใช้ได้หนึ่งตัวเดียวเหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูนะคุณผู้ชมระหว่างสูตรนี้กับสูตรนี้ งวดที่แล้วนะงวดที่แล้วมันได้เลขแปดเนาะงวดนี้ อีกสูตรนี้นะสูตรนี้ได้เลขแปดนะคะสูตรนี้ ใช้หลักแสนนะคุณผู้ชมหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยหน่วยล่างบวกได้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกด้วยหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่ เอ่ออันนี้หลักสิบครั้งที่ ที่สองเพราะขออภัยขออภัยบวกด้วยหลักสิบครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่นะสำหรับสูตรนี้เนาะงวดที่แล้วได้เลขแปดนะคะ งวดนี้นะได้เลขหนึ่งนะคุณผู้ชมนะก็ใช้เหมือนเดิมนะคะได้ใช้สามนะคะ สามบวกสองนะ บวกสามนะคะ แล้วก็ บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกศูนย์นะคะได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดเนาะ นะเดี๋ยวน้องเบนจะลงคลิปให้ได้ที่เลขหนึ่งนะคะทีนี้ สูตรอีกสูตรหนึ่งนะอีกสูตรหนึ่งก็ใช้หลักหมื่นบวกหลัก สิบบนบวกหลักเออบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งเออบวกหลักร้อยครั้งที่สี่ขออภัยนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกด้วยหนึ่งคงที่เนาะงวดที่แล้วได้ผลลัพธ์ยี่สิบแปดได้แปดตัวเดียวนะคะ ก็ออกที่ห้าแปดนะคุณผู้ชม สำหรับงวดนี้ไม่เป็นคำนวณแล้วนะคุณผู้ชมใช้สูตรเหมือนเดิมนะคะใช้สูตรเหมือนเดิมได้ที่เลขหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้สองสูตรนี้ มาได้ที่เลขหนึ่งเหมือนกันทีนี้เราจะมาเทียบดูนะคะ มาเทียบดูเดี๋ยวแม่เบนจะลงคลิปให้นะคุณผู้ชม ก็ ดูแล้วเลขหนึ่งก็คือไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมก็มีหลักหน่วยนะหลักหน่วยบนนะได้เลขหนึ่งนะ ทีนี้แม่เบนก็จะจะให้ท่านผู้ชม ยืนพื้นเลยเก้าหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ นะสำหรับสองตัวบนนะคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวหลักร้อยเดี๋ยวเรามาดู เลขวิ่ง มาดูเลขวิ่งอีกอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับสองตัวบนไม่เบนขอ นะคะ นี้นะคะ สี่ตัวนี้นะเพราะว่า เลขวิ่งสองสูตรเราได้ที่เลขหนึ่งนะคุณผู้ชมได้ที่เลขหนึ่งทีนี้เลขวิ่งตัวเดียวอีกสามสี่สูตรไม่เป็นยังไม่ได้คำนวณนะเพราะว่าโทรศัพท์มันเพิ่งใช้ได้นะคุณผู้ชมนะก็ ทีนี้เอ่อ ตัวเก่งนะตัวเก่งที่ว่า หลักร้อยมันชนที่เลขหกนะไม่เป็นก็ถ้าคุณผู้ชมไปเลือกนะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็ จับที่ตัวนี้นะคุณผู้ชม นะคะ สามตัวบนนะคะ จับที่ตัวนี้เลยสี่เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลักร้อยเราได้ที่เลขสี่กับเลขหกนะคะเลขสี่กับเลขหก ทีนี้หลักหน่วยเราได้ที่เลขหนึ่งสองตัวเลยนะวิ่งล่างไอ้วิ่งบนตัวเดียวนะได้ที่เลขหนึ่ง ไม่เป็นก็เลยอ่าจะฝากให้ท่านผู้ชมไปซื้อสลากกินแบ่งนะหยิบสี่เก้าหนึ่งแล้วก็หกเก้าหนึ่งไว้เลยนะคะสำหรับสองตัว ที่จะให้ลุ้นก็มีเก้าหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งแต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวเราไปเอ่อ แต่ว่า เลขวิ่งตัวเดียว เลขวิ่งตัวเดียวไม่เป็นคำนวณหนึ่งสูตรแล้วนะคะได้เลขเก้านะคุณผู้ชม อ่าวิ่งบนล่างนะคะวิ่งบนล่างงวดที่แล้วมันได้เลขแปด ไม่รู้ไม่เป็นเอาไว้ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ได้เลขแปดเนาะ วิ่งบนล่างนะบนล่างนะคุณผู้ชมมันเข้าทั้ง แปดนะแปดมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะไม่เป็นคำนวณแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปนะมันได้เลขเก้าไม่เป็นไม่เป็นกันเลยว่าไม่เป็นมั่นใจเก้าหนึ่งมากเลยนะคุณผู้ชม สี่เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งนี้นะคะไม่เป็นก็จะจองสลากเหมือนกันนะแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะถูกทั้งหกตัวหรือไม่เนาะอ่าบางทีมันก็ถูกแค่สามตัวนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ อ่าเดินทางมาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วคุณผู้ชมไม่เป็นก็ฝากคุณผู้ชมกด ไลค์กดแชร์ด้วยแบ่งปันคนอื่นนะก็ใครจะแคปไว้ก็แคปนะคะก็ อันนี้สามตัวบนนะอันนี้สองตัวบนนะคะ อันนี้คือที่เน้นๆให้นะคุณผู้ชม ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเลขวิ่งตัวเดียวเลขวิ่งสองตัวเลขวิ่งสามตัวเนาะว่ามันจะได้เลขอะไรนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ เอ่อถ้ามี เอ่อ หนังขายยานะก็ฝากชมด้วยเนาะแม่เบนจะได้มีกำลังใจนะคุณผู้ชมก็ ฝากนะคะฝากคำเตือนอีกรอบหนึ่งนะคะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นหลักการคิดหาค่าความน่าจะเป็นสำหรับใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะเราก็ รวยกันทุกงวดนะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ เลขล่างเข้าตรงๆเลยนะเลขล่างแม่เบนเข้าตรงๆเลยนะคะก็ สำหรับเลขบนก็มันมันเข้าตัวกลับนะคุณผู้ชม เข้าตัวกลับนะคะเนี่ย เลขบนเราเข้าตัวกลับนะเข้าแปดห้านะแต่สำหรับเลขล่างนะเราเข้าตรงๆเลยนะคุณผู้ชม ใครที่ติดตามแม่เบนก็จะ ประจำก็จะรู้นะคะเราจะรู้ว่า แม่เบนไม่เคยมาเมคตัวเลขนะคุณผู้ชม นี่นะสำหรับ สองตัวล่างก็เข้าแปดสามตรงๆนะคุณผู้ชม นี่นะคะ ไปชมคลิปย้อนหลังได้เนาะแม่เบนไม่ได้โกหกนะคะ การโกหกมันไม่ทำให้อะไรดีขึ้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแม่เบนขอขออนุญาตจบคลิปเลยนะคะทุกคน เฮงเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะ